จื่ออยู่ทางมันม่วงตัวนี้
หืม
เป็นม่วงมีฟุตบาทเด้อ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่แปลกใจจริงปลาไม่กินเหยื่อ ใส่ขึ้นให้มันได้จักโตให้ย่าเบิ่งดู ย่าถ่ายคลิปอยู่ สายสีเขียว กินแล้วปะ
ยัง
นั่นบ่ป้อมมันขาวๆนั่นบ่ นี่เอาไปทางนี้ลูกไปทางนี้ อยู่ แต่เกี่ยวหูเถอะเนาะ ป้านี่บ่ปลา นี่เหรอปลา ได้กี่กิโลแล้ว ต้องเอาไปสั่งเบิ่งก่อนนี่นี่ อืม กี่กิโลละสามสิบบาทสี่สิบบาท อันนี้เด้บ่แม่นบ่อันนี้ปลาบ่นี่
เก้าสิบ
<laughs> ไปเบิง ไปเบิงเงินเขาก่อน เขาอบตแรกก่อนอ่ะ เขาคู่แรกก่อนนะ ป้ารถ เขาคือปู เขาคือปูสาดอยู่แถวนี้ ปูสาดรออยู่นี่ บ่มีบ่มาขี้หินเอามาลงนี่ โอ้ ป้าป้าคอนป้าคอน แลนบึ้นบึ้นอยู่ อืม เมื่อกี้นี่แม่นุ่ยเพิ่นเอามกปลาเข็งให้ปลาขอน โอ้ ลงไก่ส้นบ่หันลงไก่ส้นคืองามแถะปานเฮือนคน ผู้ใดเอามาให้แกมาให้หินนะ บ่เขาคิดรถแล้วเท่าไหร่ บ่ เอาเอามาลงให้น้ำเด้อนี่ป้าจะจ่ายดอก หรืออบหรืออแลสิจ่ายบ่ <laughs> ใส่แหละอแล อ่า หรือบ่ลงบ่ปล่อยให้มันเตี้ยๆอยู่นี่บ่ ปาดเสียงเพลงบาดนี้
จังเอาว่าแม่นเด็กน้อย
ปลาน้ำมูนี่กับปลูกฮอดเข่าบาดนี้
ผู้เข้าให้ไก่อันนี้
อืม
คือบ่หวังเกี่ยวให้ไก่กินเลย
ตาช่างมาช่างเลย ป้าบักหลาคือได้ตัวใหญ่แท้นี่ ป้าแม่นบ่ฝีมือบักหลาบ่นี่
ไปเอาลงไป
ป้า
ไว้หันแล้ว
บ่แม่นมันปลาตาบอดบ่มันคือได้
บอดอย่าง
เฮ็ดอะบอดอีหยัง เอาบังดู
โอ้ขันปลาปลาอึดเนาะเตา
พุ่น โอ้สมใจแล้วเนาะสมใจแล้วเนาะได้สิทธิ์เบ็ดนี่เนาะ
แปดแล้ว
อืมแปดละ ว่าสิมีเงินจ่ายเพิ่นบ่ <laughs> สิบ่เอาไว้เป็นคนล้างถ้วยซะบ่นี่
ลุงแม่สั่งอยู่หมื่นสามห้าร้อยบาท
บ่
ก็สิตุก
มี บ่มีอยู่ว่าติ
อืม
เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอาหารกลางวันบ่
ไม่รู้
อืม หึคือดังพวบๆอยู่ทางพุ่น เฮาก็เอาประมาณสามโลนี่แหละลูกเมื่อเอือบไปเถอะหนึ่ง คั่วเอือบ
เศร้าแรงนั่น
อืมคือนะสิทธิ์เสาแรง
เอาไปทาง ฝามันก็
เอาลงน้ำบ่ใต้นี่
จะผ่านะ
คือยังบ่หมาน โอ้โหใหญ่อีหลีตัวนี้บ่แม่นธรรมดา
หุงปลาดีกว่า
หืม อืม เดี๋ยวผู้นี้เป็นผู้ประกอบเงีย อืม
โอ้ยจึงค่อย
เออตัวนี้บ่แม่นโลหนึงพุ่นบ่นี่ หืม
แม่มันกินเมียเบิดหรอบ่เตา ยังอยู่
อยู่อยู่
เอาพุงปลาบ่ล่ะ คือพอเลย
เอาทางใดที่มันเคยได้นะลูก อืม